น้องพายุกับภาพล่าสุดถูกแม่ชมตัดผมทรงใหม่ หล่อกลมดิ๊กน่าเอ็นดู แม่ชมซาลอนคัมแบ็กอีกรอบแล้วล่ะค่ะ เมื่อคุณแม่ชมพู่อารยาออกมาเผยนาทีบรรจงตัดแต่งทรงผมของน้องๆสายฟ้าพายุ หน้าม้าเต่อ น่ารักน่าเอ็นดูทั้งคู่เลยล่ะค่ะ เป็นภาพเบื้องหลังระหว่างกำลังตัดผมหน้าม้าให้ลูกชาย โดยน้องพายุต้องถอดเสื้อระหว่างที่คุณแม่ตัดผมให้ด้วย ทำเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันรัวๆ ด้วยความเอ็นดูในความกลมดิ๊กน่ากอดของยุ และผมหน้าม้าสุดน่ารักทรงนี้ มีแต่คนหลงรักในความจ้ำม้ำน่ารักของพายุจริงๆเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ